สวัสดีค่ะมื้อนี้สิมาเฮ็ดข้าวเหนียวทุเรียนค่ะข้าวเหนียวทุเรียนสูตรนครสวรรค์ข้าวเหนียวมูนสูตรนี้หอมมันหวานข้าวเหนียวเป็นมันเงาเลยค่ะ เดี๋ยวเรานึ่งข้าวเหนียวก่อนค่ะ ส่วนผสมมีหยังแหน่ มีกะทิค่ะไผมีกะทิสดก็ใส่กะทิสดไผมีกะทิกล่องก็ใส่กะทิกล่อง
อาจารย์มันขี้อ้อน
เกลือป่นค่ะ
มันขี้อ้อน
น้ำตาลทรายแดงค่ะ
แล้ว
ตั้งกะทิจะให้มันเดือดแหน่จักหน่อย
ไหนดูข้าวเหนียวดิ
แล้วก็ปิดค่ะ ปิดเตา
ใส่เกลือไม่ต้องเยอะหรอกนี่ เกลือนิดเดียว
ค่ะ สูตรนครสวรรค์เนี่ยจ้ะนี่ อร่อยมาก
เกลือ ปิดเตาแก๊สข้างล่างด้วยเยอะ
กะทิต้องให้มันแตกมันไหมคะพี่เย็นเจ้า
ไม่ต้องต้มแค่เดือด น้ำตาลทรายอยู่ไหนอะ
น้ำตาลทรายแดง
โอ้ข้าวเหนียวเยอะเหมือนกัน สีขาวๆไม่มีเหรอน้ำตาล
ไม่มีค่ะ
ถ้า
มี
ถ้าเป็นสีแดงๆข้าวเหนียวมูนก็จะออกเป็นแดงๆน้ำตาลอ้อย
กินน้ำตาลทรายแดงค่ะ
น้ำตาลอ้อย
ใส่ประมาณกี่ช้อนคะ
สามเอาเอาอาตมาสักสี่ช้อน
สูตรนี่แซ่บค่ะข้าวมันเงา หวานหอม ข้าวนุ่มมาก
เอาใส่ไปห้าช้อนแล้วกัน
น้ำตาลทรายแดงห้าช้อนค่ะ กะทิหนึ่งกล่อง
เกลือช้อนชานิดนึง
ครึ่งโลจ้ะเกลือหนึ่งช้อนชา
หมุนหมดนี่เลยเหรอข้าวเหนียว
จ้ะ แบ่งไว้กินด้วยก็ได้ค่ะ
อืมอร่อยค่ะแล้วก็คนให้น้ำตาลกับกับเกลือมันละลาย
ไม่ต้องตั้งไฟเพราะอะไรคะพี่เย็นเจ้า
อ๋อเขาเดือดแล้วอะค่ะน้ำอะกะทิก็สุกแล้ว
แล้วข้าวเหนียวเราต้องทำยังไงก่อนคะข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวก็เนี่ยเอาลงมา เม็ดสวยจังเลยข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวละเอ็ดค่ะ
มันนอก
ข้าวเหนียวปลูกเอง
เอาเอากระติบมาใส่ไว้มั่งแบ่งไว้มั่งเดี๋ยวน้องบิวกินไม่หมดมันเยอะ
ครัวของเราเองค่ะ ครัวบ้านบ้านแม่ครัวชิมเบิ่งค่ะ เป็นไงคะเจ๊จัน
อร่อยมาก อร่อย อร่อย เดี๋ยวใส่เกลืออีกนิดนึง
เกลือฝาเขียวค่ะ พี่จันเจ้าค่ะ แกเฮ็ดหยังก็แซ่บ แม่ค้าเก่าเดะนี่ เคล็ดลับเพิ่นให้เขามันเงาใส่อะไรนะคะพี่เจ้า
ใส่น้ำมันใส่น้ำมันพืชนิดนึงไม่ต้องเยอะหรอก
น้ำมันพืชปลายช้อนนะคะ ใส่เพื่อให้มันเป็นอะไรคะพี่เจ้า
ไม่ให้เม็ดข้าวเหนียวมันติดกันและเป็นเงา
ใส่ให้มันเป็นข้าวเหนียวบ่ติดกันค่ะ ให้มันมันเงา
แล้วก็เอาข้าวเหนียวใส่ลงไป นิดนึง ถ้าน้ำมันพืชเป็นน้ำมัน น้ำมันที่ตาองุ่นก็ดีเนาะตาเนี่ยนี่เป็นน้ำมันทอดเอาแบ่งไว้นะนี่หยดดูตรงนี้ น้ำพอดีพอดี
ไม่เหลวไม่แข็งเกินไปเห็นบ่คะ
เพราะว่า ถ้าใส่กะทิน้อยเขาก็
มันกินเองไม่ได้ตีแบบ
จะแห้งไป
ตำลึงพี่ตำลึงพี่ซูชิกับพี่เซกิรดน้ำพรวนดินทุกวัน
มันมองไม่ค่อยเห็นป่ะมันมืดเอาเดี๋ยวเอาข้าวเหนียวใส่หน่อย มัน มันมันนี่ก็ให้ลูกสาวน้อย
โอ้สูตรอิหยังคือง่ายแท้
เหลือก็ไม่บูดนะ เหลือก็เก็บไว้ไม่บูด
ทานได้กี่วันคะพี่จันเจ้าเนี่ยถ้าทำไว้อย่างเงี้ย
สองวัน
สองวันไม่ใส่สารกันบูด โอ้เดี๋ยวรอให้เขาเสร็จโตได้ค่ะ เดี๋ยว
เอาเอาฝาหม้อมาปิดไว้
มาดูไหม ม้วนข้าวเหนียวเลยจะไว้กินกับทุเรียน
น้องบิวอย่าไปลงยูทูบนะพี่อายเขา เดี๋ยววันหลัง
ทุเรียนค่ะซื้อมา
ลงเฉยๆเก็บไว้ดูเฉยๆในช่องมีนะ
สองร้อยเจ็ดสิบบาท เดี๋ยวไว้ฝานกินกับข้าวเหนียวบักม่วง เอ้ยข้าวเหนียวทุเรียนค่ะ
เดี๋ยวชวนไปทำยูทูบเอา
จ้าเริ่มเสร็จโตแล้วข้าวเหนียวบักม่วงเอ้ยข้าวเหนียวทุเรียน
มาตักข้าวเหนียวไปให้แม่น้องแอนใส่ถุงเลย
นี่ละจ้าข้าวเหนียวทุเรียน
ไม่เอาไม่เอาทำลายน้ำใจกัน
รสชาติ
เขาตักเป็นอย่างนี้แบบนี้
อืมแซ่บๆจ้ะ.